โอ้โหเลือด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  อ้า เออ What? Okay. What? Oh, Bob, what? Okay. Hello everyone. Today I'm gonna play Friday Night Funkin'. โอเค ทุกคนก็ขอสวัสดีเหล่าสาวกทั้งหลาย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' กันนะ วันนี้เรามาเป็นแบบวิดีโอใช่แล้ว เราก็จะมาเล่น ม็อบบ๊อบบ๊อบบ๊อบ mod บ๊อบนะ ก็จะเป็นยังไงก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า เย้ โอ้ warning mod นี้มีแสงกระพริบทำให้คุณแสบตา ถ้าคุณหรือเพื่อนของคุณกลัวแล้วก็อย่าเล่น ขอบคุณครับ เอาละเราจะ fast sound effect โอ้โหใครกินข้าวอยู่นี่ขออภัยนะ โอเคปะ <laughs> โอ้ Bob Week Bob Onslaught เอ้ยมันมี Onslaught กับ Bob Week อะเราไปเล่น Bob Week ก่อนนะ Let's go ไม่ได้เลือกหน้าแบบนี้นี่ นายเป็นใครเนี่ย บิบส์ นายดูโง่จังเลยนะ อ๋อนี่แกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ โอเค
3, 2, 1, go!
เริ่มมาเพลงก็ชิวๆไปก่อนเนาะ ชิลฮะเพลงนี้ชิลมากอะ อ่าฮะ มีคนขอมาให้เล่นนะก็ ถ้าใครอยากให้เล่นมอดอะไรก็สามารถขอมาได้นะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเล่นให้ดูนะ ตอนนี้เราก็มาเล่นม็อบอ้อม็อบกันไม่น่ามัวแต่พูดเลย จริงๆเพลงมันก็ชิลแหละแต่ว่าเรามัวแต่พูดนะฮะ <laughs> อ่าฮะพลาดไป2ตัว อือฮึ อ่ะ นี่ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย บึบสกดิบ ฉันโกรธแล้วนะเว้ย นายดูเหมือนดีมากเลยนะ <laughs> เออ เออ
Three, two, one,
หัว อ๋อเพลงก็เหมือนจะเริ่มเร็วขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะพยายาม ไม่พูดระหว่างเล่นแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะกดพลาดเอาแต่เราจะลอง full combo ดูนะถ้าเป็นไปได้ โอเค เป็นไปไม่ได้ละ บ๊อบนายกดแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่เราว่าเพลงก็ยังง่ายเกินไปเพื่อน อ่าฮะ โอ้โหมาปุ่ม2อันมาอีกแล้ว let's go อ่าฮะ โอเครัวรัว ตึงมือจะได้เนี่ย <laughs> พลาดไป9ตัว โอ้โหตึงมือใช้ได้เลยนะเนี่ย เออ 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 เออเออ โอ้ ทำไม ให้พูดอะไรอ่ะบ๊อบ ฉันไม่เห็นอะไรขึ้นใน dialogue เลย เออ โอ้โห โอเค let's go อ๋ออ๋ออ๋อลืมอ๋อจอสั่นอ๋อ อ๋อ โอ้จอสั่น โอ้ย จอสั่นทุกคน โอเค จอสั่นเอ้ย มันจะไปอีกจอหนึ่งแล้วเออ มาบ๊อบเจอกันอีกรอบ เออ อะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ่ะเราจะลองเล่นรันแบบ normal ดูนะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรขึ้นด้วยนะทุกคน โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหมันสั่นเยอะกว่า hard อีก โอ้โห อ่ะฮะ โอ้โหโอ้โห กดคือกดมั่วคือแบบมองไม่เห็นโน้ตโอ้โหสั่น โอ้ let's go let's go อือหือ เกือบแพ้ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อ week 2กันเลยดีกว่าใช่ไหมเขาเรียกว่า week 2ใช่ไหม Bob on slot โอเค เติร์ดเติร์ดโอ้ มี cutscene ด้วยเหรอ เอ้า มี cutscene ด้วยเหรอ เอ๊สุดยอดไปเลยฮะ เออ นั่นมันอะไรวะน่ะ เอ๊ะฉันรู้แล้วแหละว่าวันนี้นายต้องมาน่ะ นี่เป็นใครกันเนี่ยแล้วใครส่งแกมา เออ เฮ้ย ฉันชื่อว่ารอน ซูกาติพวกนายเป็นใครเนี่ยใครแล้วมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เออ บีบสกบโดบูฟาพูพู เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยนายดูเหมือน ดูเหมือนกับ เดี๋ยวนะนายเหมือนกับ มนุษย์เหรอ <laughs> ดูนี่สิ ฉันว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจแล้วล่ะว่า ไอ้ตัวนี่มัน มาทำอะไรที่นี่เนี่ยแล้วมันต้องการอะไรกันแน่ หุบนรกไปซะ ฉันเกลียดผู้หญิง <laughs> ผู้ชายที่เท่เนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงกันหรอกนะ เพราะว่าฉันจะทำให้มัน เป็นการ rap battle ที่เท่มากยังไงล่ะ ถ้านายสามารถแรปแบบเท่ๆได้ ฉันก็จะให้นายผ่านไป แต่ว่า mod เนี่ย vs Lon เนี่ยมันค่อนข้างจะดัง แล้วก็ ผ่านไปได้ยาก Super Fat People อะไรนะ
Three, two, one, go!
This is a certified
โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นสปอนบ๊อบโอ้เบรอ อ่าฮะเยอะ อันนี้ hard ใช่ไหม hard ใช่ไหมโอเค hard รู้สึกว่ามันง่ายจังเลยนะ <laughs> มียากกว่านี้ไหมอะรอน <coughs> โอ้มีเสียงตดด้วย <laughs> อะไรวะน่ะ อ่าฮะ เดี๋ยว อ๋อ อ่าฮะ โอ้โห โอ้โหหู <laughs>
Classic.
คลาสสิก อ๋อมีคลาสสิกอ้าวไม่นะรอน เอ้ารอนโดนบ๊อบแทงไปซะละ เออ <laughs> เอ๊ะตาย แต่ว่าตายในทางที่เท่นะ เออนี่สกูบดุบดุบบิบส์ นี่มันอะไรวะเนี่ย นายดูเหมือน มี Ender Pearl อยู่เลย End of dialogue จบการสนทนา เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นศพลอน นี่ไงลอน เฮ้ย เพลงมาแบบ เราจะไอ้นี่นะ full combo Yo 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 let's go อ่าฮะ โยโยโอ้โห เออ โอ้โหพลาดไปได้ พลาดไปหนึ่งนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ เร็วมากบ๊อบ นายทำได้ไม่เร็ว โย โยโอ้โหเพลงมัน โย โยโย โห โน้ตมาติดกันอย่างนี้กดลำบาก อ๋อโยโอ้โหโอ้โหรัว โอ้โห อ่าฮะอืม อืมอืมอืมแค่นี้ใช่ไหมเอายัง อืม อ่าฮะ โอ้ อ๋ออะไรวะน่ะ <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้โห อ้าวนายมันดูเหมือนหนูเลยนะ ดูเหมือนว่านายจะตลกกับฉันมากพอแล้วล่ะ เอาล่ะฉันจะโชว์ให้ดู ฉันจะทำให้มันจบเองเรื่องแบบเนี้ย ฉันจะไม่ปล่อยมันแบบง่ายๆแล้วนะ มี mechanic ใหม่แล้วก็มีทุกๆอย่างใหม่ๆด้วยแหละ ไอ้ ปีจี นี่นายก็ยังดูเหมือนดีอยู่ดีอ่ะ เออ <laughs> บ๊อบโชว์นิ้วกลางใส่ <laughs> บ๊อบเดี๋ยวนะทุกคนมันเด้งหน้าโชว์นิ้วกลางใส่อ่ะแต่ไม่เป็นไรแล้วกัน
3, 2, 1, go!
Yo yo let's go โอ้โหเดี๋ยวหน้าจอมันขยับด้วยนี่หว่า ใจเย็นนะบ๊อบใจเย็นนะLet's go โอ้โห โอ้เดี๋ยวเลื่อนรถเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ปุ่ม หน้าจอขยับ โอ้โห หน้าจอขยับแบบ โห หน้าจอ โอ้โห เลือด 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 อ้า เออ เมื่อกี้จะจบแล้วใช่ไหม เออ เดี๋ยวอยากแชร์ทุกคนดูมากอ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าหน้าจอ มันเป็นยังไง ชึบ เอา <laughs> แล้วมันก็เด้งหน้านี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> มา let's go ดูหน้าจอนะทุกคน ดู โอ้โห กดพลาด ดูหน้าจอ ดูหน้าจอ โอเค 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 ชนะ เย้ เย้ จุดจุดจุด เอาละมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง นายชนะ อือฮึ ฉันก็ไม่มีทริคอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะตอนนี้ นายเนี่ย ความหวังของฉันน่ะสูญเสียไปหมดแล้วล่ะ บางทีฉันอาจจะเจอนายในอนาคต ใครจะไปรู้ล่ะ แต่ว่า โอ้ jump scare แล้วก็เกมก็ปิดตัวลงไป โอเคสำหรับ mod Bob ก็มีเพียงแค่นี้ เอาละ เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า หมายถึงที่ดูลาโต้เล่นมาน่ะสนุกไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลาโต้ด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นลิงก์เกมก็อยู่ข้างล่างนะ ก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See ya.